โง่จะร้องแรงจะออกจะมาวงสุภาลาภสี งามงามฟ้า บรรดาบ่ชายเรียกหัว ปิดไปแล้วช่างเป็นเรื่อง คงเป็นไม้ ให้เธอมาเพื่อได้ใจนั้นพวกเรา ข้างนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็น และสมอง และนอกไม่สวยแต่ข้างในเป็นทอง มองแค่เธอ ขอบคุณมากเลยจ้าวันนี้เอาใจเด็กๆที่เต็มที่เลย ก็เลยมีเพลงเอาใจไว้เลย
เอาสูงมาอยู่หลังลูกเอาสูงมาอยู่หลังเอาเล็กมาอยู่หน้า เอาสูงอยู่หลังลูกมา สูงได้ ผู้ใหญ่ ปรึกษา พิเศษนะครับนายกอบจ.ปทุมธานีและก็ตำแหน่งใหม่นะครับที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและ ให้กับเจ๊หน่อยนะครับรัตนาภรณ์ชูประเสริฐที่ปรึกษาพิเศษนายกอบจ.แล้วก็น้องแม็กครับผม เวที
บ้าน นะครับอันนี้ ต้องเรียนนี้นะครับว่า สิ่งที่ควรชื่นชมเนี่ย และผมชื่นชมผู้ปกครองทุกเด็กนะซึ่งเป็นวันของลูกๆหลานๆของเรา นะท่านให้ความสำคัญและท่านก็พาลูกหลานของท่านมาร่วม นะฮะเพื่อ
หมู่บ้านนี้เป็นบ้านที่ใหญ่ มากๆเกือบที่สุดของในคลองสามเรา และก็เลยยังไม่ได้จัดงานวันเด็กนะครับผมก็เลย คิดกับท่านคำนวณวิทย์ว่าเราก็ได้จัดงานให้ เด็กๆเราได้มีความสุขในบ้านใหญ่นี้รวมทั้งนิติบุคคลนะครับ น้องฉัตรและก็ทีมงานกรรมการทุกท่านก็เห็นดีกันว่าจัดวันที่ 28 นะครับเด็กเป็นวันหยุดวันอาทิตย์แล้วก็ จะได้
น้องเป่าเป่านับ1
37/2276 งอเป่านับ
เป่าเป่า สอง สอง
นะครับใกล้แล้วนะครับใกล้แล้วนะ ครับ เอายกมือมาเลยนะครับเอายกมือ
นะ เอายก อ่า
ครับลำดับถัดไปนะครับบ้าน